Amarin Tiwi.
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า 60 ประเทศ ทั่วโลก
รายการช่างประจำบ้านวันนี้ จากโจทย์ที่คุณผู้ชมทางบ้าน ส่งเรื่องเข้ามา ว่ามีศาลานั่งเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้าน แต่ว่าศาลาโล่งเกินไป อยากให้รายการช่างประจำบ้าน ช่วยเนรมิตให้ศาลาน่านั่งกว่าเดิม ไปติดตามกันครับว่า วันนี้รายการช่างประจำบ้านจะเนรมิตศาลาโล่งๆอย่างที่เห็น ให้ออกมาเป็นแบบไหนกันครับคุณผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห
นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ศาลา
<laughs>
<laughs> ศาลาหน้าบ้านใครสักคนหนึ่ง
เออ
ตอนนี้คือเราจะมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสเปซตรงนี้
ครับผม
คือหลายๆบ้านอาจจะไม่มีฟีเจอร์นี้คือเป็นศาลาที่อยู่นอกบ้านหน้าบ้าน
อืม ดีเนาะเนี่ยมีน้ำพุน้ำตก
ซึ่งมันดีมากเนี่ย เสียงน้ำใช่ไหมมานั่ง
อืม
relax นู่นนี่นะอากาศดีๆ
ใช่ อืม
นั่งตอนนี้ไม่น่าไหวร้อน
แต่จริงๆมันก็เป๊ะแล้วนะแล้วมันขาดอะไรอีก
คือ
โอเค
ไอ้เรื่องฟังก์ชันมันใช้ได้อยู่แล้วแหละจะมีโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมต้องถามพี่โก
อืม อืม อ่า หรอ
นี่
วันนี้พามาถึงอุทัยเลยเหรอ
ใช่
โอเค
ไม้เนื้อแข็งของพี่โกจะมาทำเนรมิตอะไรที่ศาลานี้ได้เดี๋ยวไปถามกันดีกว่าครับ
อืม <laughs> จัดไปครับ
การเนรมิตของเราในวันนี้ เป็นเรื่องของมุมพักผ่อนหย่อนใจ อย่างพื้นที่ที่เป็นศาลาหน้าบ้าน ช่างผู้ที่จะมาช่วยเนรมิตให้เราในวันนี้ นั่นก็คือช่างโกครับ
เอาล่ะถามกันเจ้าตัวเลยดีกว่า
เอาละ
ครับ
ศาลาก็ดีอยู่แล้วทำอะไรกับพี่
เออทำอะไรอ่ะ
ข้างหลังไงมันดึงดูโล่งๆ
อ๋อ
อ๋อว่าวิวมันอาจจะแบบไม่ได้อย่างที่ต้องการ
เออเออเออ
ก็คือเขา
เนอะ
ใช่ไหม
ทำแค่ระแนงแค่ซ้ายขวาตรงนี้
ค่ะ
เราก็สร้างผนัง
อืม
ครับ
ให้มันเป็นเหมือนกับมีกรอบรูปหรืออะไรสักอย่างหรือว่าอะไรเงี้ยโดยที่
อ๋อ เต็มหลังนี้เลยเหรอคะ
ใช่ในช่องเนี้ย2 เมตรคูณ 2 เมตร
อืมอืมอืม
ครับ
โดยที่เราแยก material
อืม
ของเขามันเป็นไม้
ไม้แบบไม้เทียม
ไม้เทียม
ไม้เทียม
อืม
พลาสติกอ่ะ แต่เดี๋ยวของเราทำเนี่ย เราจะใช้ไม้จริงทำ
ไหน
ครับ
พอเราใช้ไม้จริงทำใช่ไหม
ไหนไหน อ๋อ
อารมณ์มันก็จะออกมาแบบ เราเหมือนมี
โอ้ยดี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 
รูปหรือมีกรอบรูปหรือ
ฮะ
ครับ
มีงาน
ฮะ
ไหว
ศิลปะติดอยู่ที่ผนังตรงเนี้ย
เออ
คือเรียกว่าวันนี้โจทย์ไม่ใช่ไปเติมอะไรประหลาดนะเรียกว่าโจทย์นี่คือกลมกลืนแน่เรายึด
อืมอืม
material เดิมของศาลานี่เป็นหลักแล้วก็
ใช่
ใช่
เติมฟีเจอร์เข้าไป
ครับ
ให้เป็น material ใหม่ให้เป็นไม้จริงสีมันก็จะ
อืม
ต่างจาก material เดิมใช
นิดหนึ่ง
อืม
่แล้วเราก็จะมีวัสดุที่เป็น เราเรียกว่าแผ่นเหล็กฉลุ
อ๋
ครับ
ลาย
ครับ
เราจะทำให้เอาแผ่นเหล็กฉลุลายเนี่ยมาให้ดูเป็นงานศิลปะ
อ
อ่
ชิ้นหนึ่งแค่นั้น
ไม่ทึบไม่
า
เอง
ทึบเกิน
ไม่ทึบเกิน
เออ
เห็นมีชิงช้าด้วย
ด้วย
ก็เพิ่มฟังก์ชันให้อีกสักอันหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
ใช้ชิงช้า
อืม
เออ
แล้วชิงช้าก็เป็น material อีก material หนึ่ง
เออ
ครับ
เป็นไม้เหมือนกัน
เออ
ทำเองเลยเหรอ
แต่เราเป็นไม้สน
โห
อ๋อ
ให้มันมี layer ของสีอ่อนสีเข้ม
โอเค เข้าใจ
อืม
คือไม้ตัวอย่างเนี้ยเป็นไม้สีเข้มไม้สนเนี่ยจะสีอ่อนกว่า
ใช่ อ่อน
อืม
คือเป็นน้ำตาลอ่อนเป็นครีม
กว่า
ตัดกันหน่อย
ใช่
ให้มันโดดเด่นขึ้นมา
อืม
ใช่
เออ
แล้วก็ใช้เป็นไม้ก้อนก้อนไม้ขนาด2
จ้ะ
นิ้ว 2 นิ้ว
จ้ะ
ทำเป็นชิงช้า
โอ้
เออ
แล้วมันจะดูเป็นระแนงระแนงให้มันดูกลมกลืนกับวิธีการของเขาที่เขาทำตั้งแต่แรก
ยน่ารัก อืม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 
เออใช้ไม้ก้อนก็ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นไม้แผ่นมันมีความ
อืม
ห้อยตัว
ให้ตัวกระดึกกระดึกเนี่ยนั่งอาจจะรู้สึกไม่มั่นคงเพราะ
อืม อืม
ใช่
ไม้ก้อนมันจะแข็งกว่า
อ๋อ
อ่า
แกร่งกว่าแล้วเวลาอยู่
นึกออก
อ่า
ด้วยกันมันนั่งมันนว
นึกออก
การรับน้ำหนักมัน
เออ
ดก้นอ่ะเออดี
ก็จะดู
บุ๊บบุ๊บ
บุ๊บบุ๊บ
บุ๊บ
ใช่แล้วเวลาแกว่งก็จะสบายใช่ไหม
นวด <laughs> เออ ไหนลองนวดนวดก้นปุ๊บ
สมูท บุ๊บบุ๊บ
ไป ไม่เล่นด้วยเลยโถมาถึงอุทัยอู้ย
ไม่ได้มั้ง
อ่ะเราไปลุยกันเลยดีกว่าทำอะไรก่อนพี่
เดี๋ยวเราทำเริ่มจากไม้ที่เป็นระแนงใช่
แผนด้านหลังก่อน
อ่าจัดไปครับ
ไปกรอบรูปของเรา
ไป
สำหรับรูปแบบที่ช่างโกจะเนรมิตให้กับศาลาในวันนี้ เราจะทำเป็น2ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรก ช่างโกจะทำชิงช้าจากไม้สนห้อยลงมาจากคานของโครงสร้างศาลา เพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้กับมุมพักผ่อนหย่อนใจ ส่วนต่อมาเราจะเพิ่มไม้จริง ซึ่งไม้ที่เราเลือกในวันนี้เป็นไม้เนื้อแข็ง เพื่อติดตั้งเป็นระแนงให้เต็มด้านหลัง และเพิ่มลูกเล่นด้วยการติดเหล็กแผ่นฉลุลายครับ โดยช่างโกจะเริ่มจากการทำชิงช้าก่อนครับคุณผู้ชม
อืม
อันนี้คือโครงสร้างชิงช้า
ค่ะ
ชิงช้าที่เรา
ใช่ไหมก็คือเป็นมีสักพักพิงแล้วก็มีตัวที่นั่ง
ที่นั่งใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดตำแหน่งที่เราติดก็คือ
อืม ตรงนี้เหรอ
มุมทางด้านนี้
จ้ะ
อ๋อ
แล้วมาด้านนี้เป็นผนัง
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เหลือขั้นตอนก็คือพี่โก
อ๋อ
ครับ
ทำตัวที่นั่งกับ พนักพิงแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
ที่เหลือแล้วเอาอันนี้มาติด
อืม
เออ
แล้วก็ใส่
อืม
อ๋อคือเป็นที่นั่งลึกหน่อย
ตะขอ
โอเค
คือเราจะให้มันโผล่เพื่อเราจะได้แขวน
อืมอืม
ครับ
ตัวอุปกรณ์หน่อย
อ๋อโอเค
ครับครับครับ
นะ
ค่ะ
ทำสามอันเนาะคือบอกว่า
หนึ่งสองสามให้มันรับน้ำหนัก
แบ่ง สาม
อืม
ส่วนตัวที่จะรับน้ำหนักคือตัวหน้าและตัวซ้ายและตัวขวาไป
อันกลางนี่คือยึด
อืม
อันกลางคือยึดให้เพิ่มความแข็งแรง
โอเค
มา
ครับเอาเลยครับ
ลุย
มาเดี๋ยวพี่โกลงข้างล่างดีกว่า
ได้เลย
ทำไมลงมาข้างล่างเวลาเราติดอ่ะ พี่โกอยากจะให้ยิง
อ่า
อ๋อโอเค
พอเดี๋ยวเราหงายขึ้นมาปั๊บ
มันจะได้เก็บหัวสกรู
เราไม่ต้องทำอะไรเลยเนี้ย
เออ ครับ
เข้าใจโอ้เจ๋งว่ะ
อ่ะหยิบมาพี่ขวัญ เดี๋ยวทีละอัน
เดี๋ยวนะ
ใช่
อันนี้เทคนิคเดิมเลยกับหลายๆตอนที่เราเคยทำไป
บาก
เออ
เราก็จะเริ่มจากตัวแรก
ริม
เวลาเราจะเว้นจะอะไรเราก็หา
ค่ะ
วัสดุอะไรก็ได้
อืม
ที่ขนาดมันมาตรฐาน
ใช่เอาเตะเจาะเฉียงเฉียง
เฉียงเฉียงไงพี่
ใช่เฉียงเฉียงนั่นแหละครับ
นี่เหรอ
อ๋อก็ตามแนวมันเนาะต้องเฉียงนิดนึง
ครับ
อืม
เอาให้มันลึกเลย
อืม
อยู่เลย
ฝังเลย
ลึกสุดใจ
ใช่
นี่คือข้อดีของไม้สนนะ
อืม
ใช่
ไม่ต้องคว้านหัว
อ๋
คือไป
คือมันจะมีความ
อ
ได้เลย
รู้สึกว่านิ่มๆหน่อย
โอเคใช่ใช่ใช่
มัน
จำได้เลยตอนทำไม้เนื้อแข็งอ่ะโอ้โห
ครับ
อันนี้มา
โอ้โหอันนั้นต้องคว้านนะคว้านจัดเลย
บัก บัก อืม
นี่คือพนักนะพี่นะ
ไม้
อืม
ใช่เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ได้ไหม
เราต้องเอาด้านนี้เป็นเกณฑ์พี่เต้มาด้านนี้ไหม
ได้
พี่ผันมาด้านนี้ เปลี่ยนเพราะว่าเมื่อกี้เราเริ่มด้านนู้นไง เอามือกดตรงนี้ไว้
ได้เลย
อย่างแผ่วเบา
แค่โอเค <laughs> เกือบกดน้ำหนักเลยเต็มที่ ไอ้นะ
อ๋อโอเคนะพี่เต้เมื่อกี้นี้เราวัดจากนี่ใช่ป่ะ
จ้ะ
เออ
ทีนี้ด้านนี้มันเหลือเท่านี้
อืม
เราก็ต้องให้มันเหลือประมาณนี้
อืม
อ่า
อืม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
อืม
ปึ๊บ โอเค
พี่เต้กดไว้นะ
ครับ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญกดอยู่ครับ
ขวัญดึงไม้ออกไปนิดนึง
อ่ะทางนี้โอเค
เป็นละเป็นละเก่งละ
อืมถูกไหมล่ะ
เขาบอก
โอเค
อันนี้ไม่เป็นพนักพิงเราไม่ต้องตัดก็ได้
อืม
แต่ว่าไอ้ด้านล่างมันเลยเราตัดทิ้ง
อ๋
ครับ
แล้วส่วนในปลายสองข้างอ่ะเราเหลือไว้ก่อน
อ ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราจะติดอ่ะ
ตอนแขวนนะ
เราจะเจาะยึดตะขอยังไงอะไรยังไงเผื่อมันมีจังหวะ
อืมห้อยเชือก ห้อยอะไร
ของการแขวน
โอเค
สุดท้ายเราก็จะได้ประมาณนี้
นี่คือชิงช้าที่เราได้นี่โหใช้ไม้ขนาดเดียวเลย
อึ๊บอืม
ใช่
นะเป็นไม้
อืม
เป็นไม้ระแนง 2นิ้ว
ขนาดเดียวเลย
เท่มาก
คูณ2 นิ้ว
แข็งแรง
สุดเท่อะ
นั่งสบายมั่นคงแน่นอนนี่คือระยะที่สามารถเอาหมอนวางข้างหลังปุ๊บแล้ว
เออนะ
พอดีเลย
พิงพอดี
พอดีพอดี
ใช่
นะครับ
ค่ะ
สวยงาม โอเคเดี๋ยวเรามาหาทางแขวนกันดีกว่าแต่ว่าต้องตัดหัวไม้ออกก่อน
ติดตั้งต่อ อืมอืม
ใช่
มา โอเค
ไปตัดหัวไม้
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวก็มาดูว่าเราจะแขวนกันยังไง
อืม
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า 60 ประเทศ ทั่วโลก
ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
หลังจากที่ทำชิงช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ช่างโกจะทำการติดตั้งชิงช้ากันครับ โดยจะทำการติดตะขอที่คานและตัวชิงช้า หลังจากนั้นจะทำการร้อยเชือกครับ และจะทำการปรับระดับ และความสูงในภายหลังครับ
อืมดูหน้าตา
เอาละครับตอนนี้ชิงช้าเรียบร้อยนะร้อยเชือกมีจุด
ค่ะ
เดี๋ยวมี
แขวนร้อย
เก็บ ระดับอีกนิดหน่อยแล้วก็
อื
ครับ
เก็บความเรียบร้อย
ม ครับ
ครับ
ลองไหมลองดูแขวนดูลองนั่ง
ลองหน่อยดีกว่า
เอา
ดูมา เต้จะนี้
ชิงช้าน้อยร้อยเชือก
เราได้เตรียมตะขอไว้ตามจุดแล้ว
ใช
ค่ะ
ใช่ไห่ม
อ๋อ
นี่ตำแหน่ง
พี่เต้เอาอันสั้น
โอ้มันง่ายๆเลยนะ
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวแต่งอีกนิดนึง ลองสิ
ถ้าโดนตุ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊บ
แขวน
ไป
เอ๊ะ
ทำผมเหมือนเด็กแบบประถมมาโรงเรียนนะ
เออ
อันนี้อะไรอะตกใจโอ้
นี่ไงเนี่ยที่เราจะต้องมาเก็บ
แล้วเดี๋ยวต้องขันให้แน่นเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องขันอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะ หนูอยากไปแบบตรงนู้นเลยอะ เงี้ย
ไปนู่นเลย
มึงดูตะขอด้วย
<laughs> เฮ้ยโอเคโอเค
เออ
ไม่ได้ดูแบบน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอกมันแข็งแรงอยู่แล้วว่าโครงเหล็ก
ไม่น่ากลัว
ใช
อืม
โครงเหล็กเหล็กติดเหล็กติดเหล็กสบายอยู่แล้วนะ
่ ใช่แต่อันนั้นเรายิง
ค่ะ
support รองตอนแรกเรายังไม่ได้ขัน
อ๋อ
เออไม่ได้ขันแน่น
ตึง
ไม่คุณลองนิดนึง
นี่ก็คือ ยังต้องรอมันแน่นก่อน
ทีนึง อ๋อ
ใช่คุณเต้อย่าพึ่ง
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรออะไรล่ะ
ไม่มันก็น้ำหนักไม่ได้ต่างกันมากไง
เราหนักเท่าไหร่
49
เออเท่าเกินเท่าอ่ะ
<laughs>
โอเค ขอโทษ
ประเมินกูต่ำมาก นี่คือเชือกอะไรพี่
เชือกพลาสติก
อ๋อเชือกพลาสติกเลย
ไนลอนที่เราเรียกภาษาง่ายๆเชือก
โอ้
อ๋อ
ไนลอน
คือถ้าเป็นวัตถุธรรมชาติเนี่ยมันจะมีการแบบว่า
ไนลอน
ใช่อันนี้ค่อนข้างชัวร์หน่อย
อ่อนได้กรอบได้เนี่ยคือเรียกว่าแข็งแรงทนทาน
จ้ะ
ใช่
ดูสิละมุนตาไปหมดเลยอ่ะ
สวยงามสวยงามเข้ากับพื้นที่ด้วย
เข้า เข้าเลย
แล้วก็ ในความเข้ากันก็มีความโดดเด่นขึ้นมาด้วย
อืม
จากสีใช่ไหม
ไม่หนูไม่เคยคิดเลยนะว่าชิงช้าจะแบบว่า แบบทำได้ง่ายกว่าที่คิดอ่ะ
ง่าย
ได้
เออง่ายกว่าที่คิด
จริงๆถ้าเรารู้โครงสร้างมันแต่ว่า
เออ
มันต้องมีการรับน้ำหนักที่ดีเนาะ
ใช่ เลือกใช้
อืม
ไม้ขนาดที่มันพอเหมาะ เราทำชิงช้าพวกนี้
นี่เสิร์ฟได้เลยอ่ะ
พอเวลาเราใช้งานกับเชือกพวกนี้เดี๋ยวมันจะหย่อน
อ๋อ
ใช่ มันมีความให้ตัวอยู่
เราก็ ห้อยตัว
แล้วมันต้องคอยปรับ
เดี๋ยวมันก็ปรับครั้งเดียวแหละพอเชือกมันห้อยตัวได้ที่แล้วเราก็แค่ปรับสุดท้ายอีกที
อืม ค่ะ
นิดเดียว
อ๋อ
หนึ่งใช่
โอเค
ซึ่งเวลาปรับคือปรับตรงนี้ ปรับตรงไหน
เนี่ยปรับเนี่ยปรับ
ปรับตรงนี้
ตรงนี้ปรับตรง
อ๋อ
นี่ปรับตรงนี้
นี้ สี่อันนี้
เออ
เออ
ช่างโกจะใช้เทปกาวพันปลายเชือกที่เผื่อไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อปรับระดับและได้ความสูงที่ต้องการแล้ว ก็จะทำการตัดเชือกและพันให้แน่นกว่าเดิมครับคุณผู้ชม
แล้วก็
นี่นั่งได้แล้ว
เหมาะกับ
เออ
ไม่ร่วง
<laughs> ทำไมสายตามองกันแปลกๆแข็งแรงแข็งแรง
เล็ง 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 พี่โกมั่นใจไหม
อาจจะเห็นไกวจริงๆแล้วยกอยู่หน่อย
ไกวไปลูกไกวไป แล้วจับยึดไว้นะ
โอเค
เสียวอ่ะเสียว
โอเคเลยโอเคเลย
มันยังไม่ได้ยึดแน่นไงก็เลยเสีย่วนิดเดียว
ใช เดี๋ยวจะยึดแน่นในเมื่อกี้เราต้องเผื่อปรับเผื่ออะไร
ได้ได้อันเนี้ยได้ อืม
อันนี้คือชิงช้านะครับชิงช้าที่เราทำ
ครับ
ด้วยโครงสร้างที่เรียกว่าค่อนข้าง basic เลย
ค่ะ
นะใช้ไม้ขนาดเดียวเลย
อืม
คือ2 นิ้วไหม
2 นิ้วคูณ
อืม
2 นิ้วคูณ2 นิ้วไม้เสาเล็กนะไม้เสาเล็กนะฮะไม้
2 นิ้ว ใช่ครับใช่
อืม
สนด้วยแล้วก็เป็นเชือกไนลอน
ใช่
นะเชือกไนลอนแล้วก็ตัว fitting ต่างๆอันนี้ก็ใช้2ตัว
ใช่
ตะขอใหญ่ครั้งนี้ก็ใช้4ตัว
อืม นี่
จบ
จบเลยนะครับ
ทำงานง่าย
นี่
ถูกต้อง
ติ๊งติ๊ง
งบเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ชิงช้า
ตัวนี้ค่าไม้ 2,000
ค่า fitting
ก็ตกประมาณ
อ๋อ
นู่นนี่
2,000 กว่าบาท
3,000 ประมาณ
2,000 กว่า
ประมาณ 3,000 ใช่
ตี 3,000
รวมๆ ดีเนาะได้ชิงช้าหน้าบ้านเลยอะมุมใหม่
ดี อ่ะชิงช้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปต่อที่แผงด้านหลัง
นี่
แผงด้านหลัง
ค่ะ
ที่บอกว่าจะเป็นเฟรมรูป
ใช่เป็นทำเป็นกรอบมาแล้วใส่ detail ว่าเป็นระแนงให้มันล้อไปกับดีไซน์เก่าเขา
ต่างๆครับ
เออ
แล้วก็เปิดช่องไว้สำหรับเป็นเฟรมรูป
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยหา อะไรใส่ข้างในก็คือแผ่นเหล็กฉลุ
อืม อ๋อนี่นี่อันนี้ไฮไลท์
คือสกรีนตาจากด้านหลัง
ใช่
อืม
อ่ะโอเคด้วยครับ
ไปจ้ะ
อันนี้คือทำตามไอ้วิธีการสามัญที่เราชอบทำกันก็คือ
แบบ ค่ะ
วางบนพื้นก่อน
เออ
นี่ประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
ใช่
ดูตัวอย่าง
เป็นการ เรียกว่าบากไม้
อ่า
นี่
<laughs> บัง
เข้าไม้บั้งปลาสลิดไม่ใช่ นี่ ก็ จัดการ โครงสร้างจะคล้ายๆกับไอตัวที่เราไปทำที่
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่
ใช่
แล้วเดี๋ยวต้องตอกใช่ไหมให้มันแน่นนะ
ก็ต้องสกรู
อ่า
ยึดเลย มา อันนี้คือไม้เนื้อแข็ง ก็จะมีน้ำหนักพอสมควรต่างกับไม้สนมาก
ครับ อืม
แล้วเราก็จะอันนี้พี่เต้
ๆครับ
อันเล็ก
พี่ขวัญวาง
ครับ มายังไงอ่ะอ๋อนี่ไงตามรอย
ใส่ detail มันหน่อย นี่
ตามรอยที่มาร์กไว้
นี่ ว้าว ปึ้งนี่ อ๋อแบบนี้
ใช่อันนี้ช่องนี้ฮะ
โอเค
พี่เต้ช่องนี้เราก็จะเป็น
ครับ
นี่ไง
แผ่นเหล็ก
ครับ
ประกอบตัวใหญ่นี้ก่อน
ค่ะ
ตัวกรอบนี้ก่อนแล้วค่อยมาใส่ detail
อืม
พวกนี้เอาไว้ทีหลัง
ทีหลัง ใช
เห็นภาพรวมละ
ใช่ไหม่ โอเคอันนี้ออกก่อนแล้วกัน
แต่ว่าที่ใส่ให้ดูว่าเดี๋ยวมันจะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้
ประมาณนี้หน้าตาแบบนี้อัน
แล้วเดี๋ยวพอมันเสร็จออก
เออ
นี้ออกก่อน
มาเนี่ยเราก็จะยกขึ้นไปติด
ครับ
ยึดเฟรมหลักก่อนดีกว่า
โอเค
ใช่
เอาเลย
ครับ
สำหรับแผงระแนงที่เราจะติดเป็นฝาหลังของศาลาเราจะทำการติดโดยติดไม้ระแนงให้เป็นแผงตามรูปแบบที่ต้องการก่อนนะครับหลังจากตัวแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการติดเหล็กแผ่นฉลุลายซึ่งเราทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเป็นการตกแต่งแผงระแนงครับเพื่อจะได้ง่ายและสะดวกเวลาเรานำไปติดตั้งกับศาลา
อื้อหือ
แผ่นเอาให้เท่าก่อน
มา ปึ้ง
วางลงไปเลย
ไปเลย
เอามาแผ่นมาดูหน้า
อ๋อเหล็ก
สวยมากเลยอ่ะ
สวยๆสิ ให้มันอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้ชั้นตอนนี้ระวังบาดนะครับ
ครับ
ครับมันคม
แผ่นโลหะนะครับ
คมมากเลยใช่ไหม
พอดีเป๊ะมาก
ใช่
อืม
โอ้โหเยี่ยม
พอดีเขาบอกว่าขนาด60 คูณ 1 เมตร
ครับ
ค่ะ
ก็พอดีเลยเป๊ะ
อืม อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
โน้ต
อ๋อไอตัวสั้น
เราเคยเจอสิ่งนี้มาแล้วตอนที่ไปทำแผง
อืมอืม
แล้วก็ทำหลังคาด้วย
อืม เหลือไหมเอา
มันที่เหล็ก
โห
แล้วก็คุยหน่อยตบมือ
แล้วน้องผับเพียบยิงนะอาโต พร้อมนะครับ
ไป นิดเดียวให้มันเข้าอยู่ในล็อกก่อนโอเคพี่เต้ตั้ง
โอเคนะ
นั่นแหละท่านั้นแหละท่านั้นแหละถูกต้องถูกต้องครับ ตั้งเลย
<laughs> ครับจับไว้ครับ ครับได้เลย
นิ่ง นิ่งสนิท
โอ้โห
อ่ะ
ยังไงล่ะ
โอ้โหเรียกว่าอลังการนะงานนี้นะ
จ้า
จากช่องว่างๆนี่กลายเป็นระแนงที่มี
อืม
แผ่นเหล็กฉลุ
เหล็กฉลุอ๋อ
อันนี้ลงตัวเนาะ
เป็นเหล็กดำที่เข้ากับโครงสร้างด้วยนะครั่บก็เรียกว่าสกรีนทั้งสายตาเพิ่มความสวยงามเป็น
เออ ใช ครับ
back ใครจะมายืนถ่ายรูปนี้ก็สวยเลย
เอ
แล้วก็ฟีเจอร์อีกอย่างคือชิงช้าของเรา
อ นี่
ใช่
โอ้โห
จ้าแทนแทน
นั่งสบายๆยามเย็นลมพัดนะสวยงามถ้าเกิดวางตรงกลางอาจจะแบบบังวงบังวิว
อืม
ใช่ครับ
นะไว้ข้างๆเนี่ยสวยงามเลย
พอดีไปหมดเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่เก่งที่สุด
วันนี้ก็คือเป็นไอเดียที่จะมา make over ศาลาธรรมดาให้ไม่ธรรม่ดาขึ้นมาขอบคุณ
ใช
อืม
พี่โกมากครับวันนี้
ขอบคุณนะคะเก่งจังเลยอะ
ขอบคุณครับ
การเนรมิตศาลาด้วยแผงระแนงไม้ที่ถูกตกแต่งด้วยเหล็กแผ่นฉลุลายและชิงช้าด้วยช่างโกและ2พิธีกรอย่างฮ่องเต้และขวัญธรรมในวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งอาจทำให้มุมนี้กลายเป็นมุมพักผ่อนที่ทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับการอยู่บ้านและเป็นไอเดียในการทำศาลานั่งเล่นให้กับบ้านอีกด้วยครับ
จากศาลาที่โล่งๆพอช่างประจำบ้านมาเนรมิตให้ก็คือมีตัวชิงช้าแล้วก็มีตัวที่บังด้านหลังเป็นมุมที่แบบ ชอบมากเลยครับแล้วก็สามารถทำกิจกรรมของครอบครัวณตรงศาลานี้ได้บ่อยขึ้นครับ
โชว์การช่างวันนี้เราจะทำชั้นวางของกันครับคุณผู้ชม ซึ่งชั้นวางของที่เราจะทำในวันนี้มีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันครับ เราใช้ไม้ขนาดเท่ากันทั้งหมด โดยใช้ไม้ 5 ชิ้นครับ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการเซาะร่องไม้ตรงชิ้นส่วนที่จะทำเป็นด้านข้างของชั้นครับ ทำการบากไม้ชิ้นส่วนที่เป็นชั้นทั้ง 3 ชิ้นครับ เพื่อนำไปเสียบเข้ากับรูที่เราทำการเซาะไว้ครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ทำการประกอบทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน
ผมจะประกอบจากด้านนี้เข้าไปก่อนนะครับ
เท่านี้เราก็จะได้ชั้นวางอย่างที่เห็นแล้วครับคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านและเจ้าของโครงการที่อยากต่อเติมบ้านด้วยการเทคอนกรีตและพบปัญหาไม่รู้จะเลือกคอนกรีตแบบไหนดี หรือพื้นที่หน้างานแคบ CPAC ขอแนะนำคอนกรีต CPAC Super Series คอนกรีตคุณภาพ โครงสร้างแข็งแรง พื้นผิวแกร่ง เรียบเนียน สั่งง่าย ได้คิวตามต้องการ ตอบโจทย์การใช้งานด้วยสูตรคอนกรีตที่เหมาะสมกับทุกสภาพพื้นที่ทั่วประเทศไทยสำหรับพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน หรือโครงการที่มีปัญหาเรื่องการขนส่งคอนกรีต CPAC ยังมีบริการรถโม่เล็ก CPAC สามารถเข้าถึงได้ทุกตรอกซอกซอย ทุกโครงการไม่กระทบเพื่อนบ้าน นอกจากนี้ยังมีบริการ CPAC Easy Pump ตอบโจทย์การเทคอนกรีตพื้นที่แคบของบ้าน ช่วยให้งานเทคอนกรีตสะดวกเสร็จไว สั่ง CPAC ต้อง CPAC Super Series ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2568
แล้วใครที่มีเรื่องอยากจะให้เราไป make over ที่ไหนเป็นเนรมิตที่ไหนช่างประจำบ้านเราพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ก็ส่งเรื่องเข้ามานะ
ครับ อืม ส่งเรื่องเข้ามาใช่
พวกเราจะได้ไปเที่ยวด้วย
<laughs> อย่างบ้านนี้ประมาณปีกว่านะ
ใช่ เออ
ใช่
เนี่ยถึงบอกว่า
ที่มาทำเนี่ยนะช่างประจำบ้านเราทำปีกว่าเลย
ไม่ใช่ รอคิว
อ๋อรอคิว
รอคิวปีกว่า
ใช่ ส่งมาเป็นปีแล้ว
ใช่ ก็อดทนกันนิดนึงคุณผู้ชมเยอะนะคะแฟนๆเยอะ
ถูกต้อง อย่าเพิ่งด่าว่าด่าทอเราเพราะว่าเราก็พยายามรับเรื่องให้เร็วที่สุดแล้ว
<laughs> ใช่เนี่ยเห็นไหมอย่างต่างจังหวัดอุทัยธานีอะไรเงี้ยก็มา
ก็มาช้าแต่มานะ
อุ้ยมาอีกเปล่า
มาไม่มาสิมา
<laughs> โอเคอ่ะติดตามพวกเราได้นะคะ ช่างประจำบ้านทุกวันอาทิตย์ 10:30 ถึง 11 โมงทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ
ครับวันนี้ผมขวัญธรรมพี่โกและรายการช่างประจำบ้านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
Amarin Tiwi.